ครับสวัสดีครับพี่น้องปองไป เอฟ ซี เสี่ยบอยสุขุสุขคนนะครับเนาะ มื้อนี้ตลาดครับบ่แม่นมามารู้ว่าตลาดบ่ได้พามายางตลาดนะครับเนาะมื้อนี้มาเบิ่งเสี่ยบอยกินข้าวแลงนะครับเนาะโอ้โหโอ้ยน่าอยู่น่ากินเนาะ ลาบงัวครับ เอาสวัสดียังลูกสวัสดีลุงสวัสดีค่ะอันนี้ลูกสาวหลานนะครับเนาะอ่ะเอาแล้วโฟนมานี่มานี่สวัสดีก่อนลูก สวัสดีค่ะนี่โฟนครับเนาะกินข้าวแลงครับกูดาวโอ้ย ปิ้งเนื้องัวครับปิ้งเนื้องัวกินอยู่เฮือนครับบ่ได้พาไปนางตลาดมื้อนี้มันยากครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ย ลูกค้าหลายครับมาซื้อหมูมื้อนี้อืมมื้อนี้ก็เลยมาปิ้งงัวครับปิ้งเนื้องัว ขายหมูกินเนื้องัวแต่ว่าเป็นหยังคือกินเนื้องัวอุดหนุนเพิ่นครับเพิ่นอยู่ข้างบ้านอืมเพิ่นมาโอนเงินโอนหยังโอนข้ามน้ำน้ำมาแลงน่ะก็เลยอุดหนุนกันเนาะอยู่ข้างเงินกันก็เลยซอยกันซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินน้ำเพิ่นซอยเพิ่น ก็ที่ว่าเอ้าเจ้าขายหมูเจ้าคือที่กินเนื้องัวนะเออซอยกันครับซื้อซอยกันแม่ค้าแม่ขายน้ำกันเนาะเออก็ต้องซื้อซอยกันก็ธรรมดาล่ะเพิ่นก็ยังมาซื้อหมูน้ำเขาก็ต้องมาซื้อเนื้องัวซอยเพิ่นเนาะกูล่ะ เจียวครับ เจียวขมโอ้ย ผักแก้มครับผักอีเลือดว่ามันกินกับอันเนื้อสวรรค์เนาะ เอาเดี๋ยวจะกินได้เบิ้งแซ่บนี่แหละครับกินได้อยากจะแซ่บต้องใช้ผักอีเลือดครับเนี่ย ไอเลือดมาเมียงมันใส่เนื้อจังน้อยใส่เนื้องัวครับ เนื้องัวได้บ่แม่นเนื้อหมูได้อเนี่ย ครับมาเมียงใส่กันกับผักอีเลือดนะครับ สวยใช่ครับ เอา มือกล่องกับเขามาไกลๆนะไทยดูสิบุดาครับสวยเข้าไปครับแต่มันกะดิเป็นอยู่หรอกบุดา โอ้ยไอ้กลัวปลาเท้าครับสวย
Y K
เอา
เบาๆแล้วกินคำใหญ่ก็ดีเด้
บอกอืม แซ่บครับของว่า แต่ว่ามืออื่น จะไปอยู่นะ
K
จะไป จะไปตรงหน้าลุงพลอยู่หรอครับมืออื่นเฮ็ดแล้วการแล้วงานขายหมูเฮ็ดหยังแล้วบ่ละเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิมาจากสามโมงเช้า ผมก็สิไปอยู่ดอก หรือสิอาจจะบ่ไปนะครับเที่ยบ่อยแล้วมืออื่นบ่แม่นขาพ่อค้าขายหมูแล้วมืออื่นอืมเป็นจังไดก็ มือแรงกัน เบิ่งในตู้เสื้อผ้าก็น่าเพื่อมีชุดโก้วะมีผมทรงรอได้มืออื่นนี่ปุ้ยพี่น้องเป็นจังไดครับถ้าไปเห็นเสี่ยบอยเอาโทรศัพท์ไปเป็นจังไปถ่ายไปนู่นไปนี่ก็อย่าว่ากันเด้อกล้องมันหลายครับมืออื่นนี่ หลายหลายช่องครับมืออื่น โว้ยบ่แม่นเป็นร้อยๆสองร้อยช่องบ่มืออื่น จักช่องสามช่องเจ็ดช่องห้าก็สิมาอยู่บ่หรือยูทูบเบอร์มาเบิดทั่วประเทศผมก็สิบ่ฮู้เนาะอาจจะบ่ฮู้จักนะเพิ่นอันนี้แค่ขึ้นไปเองเจ้าของขึ้นไปเอง ถึงกล้องก็จะบ่ได้เอาไปดอกเอออาจจะบ่ได้ไปถ่ายดอกมันสวนทางกันเจ้าของเป็นมือใหม่หัดครับอืมสิไปถ่ายนำเพิ่นเนี่ยอาจสิบ่ได้เป็นจังไดก็สิไปเข้าซีนอยู่ดอกย่าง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 ไปข่าวผ่านกล้องเพิ่นอยู่ดอกนี่จังไดก็บ่ฮู้เนาะอืม
แต่งตัวบูไปเข้ากล้อง
เดี๋ยวแต่เพิ่นมื้ออื่นแต่ว่าเจ้าบ่สิไปอยู่ดอกอืมอันนี้คือเว้าน้องหัวม่วนซื่อๆเนาะ แต่ว่าสิไปอยู่มื้ออื่นนี่ อาจจะบ่แม่นครับใส่เอี่ยมไปคือเคยไปได้อืมก็สิผ่านไปอยู่เพราะว่าอยากไปต้อนรับปู่เนาะปู่เพิ่นมามื้อคืน ผมกับคนนึงล่ะ ที่ศรัทธาปู่ นั่นแหละก็อยากไปไปต้อนรับเนาะเพื่อเป็นบุญบารมีมืออื่นกับพวกเพิ่นได้ผ่านมาตลาดหมูโอ้ยโชคลาภวาสนาแท้ๆบ่แม่นธรรมดาเด้อปู่มาอาจจะได้ขายหมูดีก็บ่ได้มืออื่นก็บ่ฮู้ <laughs> อาจพี่น้อง เอฟ ซี อาจสิซอยขายหมูขายหมูอีกแล้วนะบ่แม่นมันก็เล่าไปเนาะในความรู้สึกมันอึดอั้นตันใจมันก็อยากเล่าออกมาเห็นบ่ว่าสิบ่ขายหมูแล้วก็ยังได้ขายหมูอยู่เป็นจังได๋ก็ร้านหมูเฮียบ่อยเด้อนะครับพี่น้องปูมากกันนะ <laughs> ว่าสิบ่ขายหมูแล้วก็ได้ขายมันได้ขายแล้วมันได้เว้าแล้วก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าก็ นี่ครับแล้วอยู่ในกินยังมาแรงก็กินจังซี่แหละครับอืม ตามจริงก็ไปกินหน้าบ้านดอกแต่มื้อนี้มันฮ้อนก็ได้ได้มากินหลังบ้านอืมกินให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งกินตามกินอ้างหั่นล่ะแซ่บมื้อนี้บ่ได้กินเนื้องัวก็เลยมาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งพุ่นน่ะ อืมด้วยครับ
เสียบ่มองนั่งกินข้าวเสีย
เสีย ระดับเสี่ยบอยนะครับเนี่ยเสี่ยบอยหมูสดกุลคำครับเบื้องหลังการเฮ็ดเวียกเนี่ยโอ้ยเมื่อยแต่ยังไปเที่ยวรูปโปรไฟล์เบิ่งขันเบิ่งใน Facebook โอ้ยบ่เป็นธรรมดานะครับ
ว่าแม่นอั่นผู้ว่าบ่ติ
เออให้ก็ผู้ว่าครับแต่การทำงานนี่เราต้องก็ธรรมดาแล้วเนาะเราเป็นคนทำงานทำงานเราก็ต้องใส่เยี่ยมใส่ผ้ากันเปื้อนทำอะไรเหมือนกับเหมือนเราทำงานนั่นแหละ แต่เวลาเราไปเที่ยวหรือเราไปยังออกนอกบ้านเราก็เต็มสูบ ติดเทอร์โบด้วยเทอร์โบคู่นะไม่ใช่เทอร์โบธรรมดาเนาะ <laughs> อันนี้ละแต่ว่าการอยู่การกินก็เป็นทั้งสี่ละครับอืม นี่นะครับเจงโตโก้มีผมทรงรอเนาะอืมธรรมดาละนี่อันนี้คือเป็นสไตล์ผมเนาะ นั่นแหละเว้านัวหัวม่วนสองผมมันเป็นทั้งสี่ละครับเนาะการอยู่การกินก็กินทั้งสี่ละนี่แหละอืมอันนี้บ่แม่นสุดนอนนะนี่สุดขายหมูแล้วล่ะมันฮ้อนอาบน้ำใส่ซื่อๆอืม
กินง่ายกินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายอยู่ง่ายผมก็กินทั้งสี่ละครับเนาะเออ ธรรมดาละการอยู่การกินครับ กินหลายๆพี่น้องพี่พี่ว่าเจ้าข้าจะเล่าอยู่นั่นล่ะเสี่ยบอยกินได้สลับช่วยแล้วก่อน
อ๋อ
ครับ คำข่าวช่วยครับ ก็จะบ่มีแนวเปียก แต่ว่าผมไม่ได้กินเหล้ากับยาดอกครับพี่น้องไอ้แต่กินได้กินละคลำมาหลายปีแล้วเจ้าของบ่สบาย แต่ถ้ากินแต่ละเทื่อก็ว้าย ปองสองปองหมดแล้วแต่ว่าแบบนี้แหละครับ กิน เจ็บเฮงมาเลยมันเผ็ด น่ะ ปิ้งเตาครับมันต้องแก้ <coughs> กินไรมันแก้นะ ครับ อ่าครับ นี่ก็สามสี่สุ่มมาละนี่คือเขาแรงครับเพื่อจะเก็บหมูเก็บร้านแล้ว เป็นยังไงกับมืออื่นนะครับผมจะไปยกเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะว่าโอ้เสี่ยบอยปูมากคือบ่ไปรับปูจังซั่นจังซี่ผมก็สิไปครับอืมไปนั่นแบบ จิตผมนี่แหละอืมเป็นคล้ายๆก็โดนบันดาลจากไปจะไปฮับปูครับอืมรับสุขวาสนาค้าขายร่ำรวยครับแต่ปูก่ายมาผ่านหน้าเงินผมซื้อผมก็ดีอกดีใจครับเป็นยังไงผมกันในฐานะเนาะ ในฐานะเป็นเจ้าบ้าน อืมในฐานะเป็นเจ้าบ้านคือเฮาอยู่กุดละค่ำเป็นจังซี่แล้วก็เป็นลูกบ้านครับอืมทั้งเป็นเจ้าบ้านทั้งเป็นลูกบ้านก็ยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะปู่เพิ่นมามื้ออื่นนี่ดีอกดีใจเด้อครับ ผมนี่ ไผที่ว่าจังใดก็อย่า ผมนี่มักปู่ครับ ยินดีต้อนรับปู่ที่ปู่มานี่ ผมก็ เป็นไงล่ะ เป็นบุญเนาะเป็นบุญที่เฮาที่ได้ต้อนรับปู่ที่ปู่เพิ่นมานี่เป็นยังไงผมก็สิไปครับมื้ออื่นเนี่ยแต่ว่าแม่บ้านผมก็ไฟเขียวนะครับเจ้าต้องไปเจ้าต้องไปเจ้าต้องไปได้มื้ออื่นเพิ่นว่าอืมน่าทำไมก็สิได้ปะร้านไปแล้วครับเมื่อบ้านเมื่อก็สิอยู่บ้านขายหมูนั่นแหละครับเนาะ เอา เป็นจังไดกับ บ่หลายอย่าให้ห่างเนาะสวยจักบาทก่อนตวาดจักบาทให้มันแซ่บเนาะ
คาตะเว้าบ่
อืมข้าจะเว่าครับอืมเว่าหลายอย่าให้หลายกินนะ
กินแน่
กินนะครับกินข้าว เพื่อจะกินข้าวแล้วอาบน้ำแล้วกับพูดแล้วเพื่อสินอนกับหาทุ่มหมดแล้วครับอืม เข้าไปครับพี่ไปเบิ้งคลิปเจ้าของแหละครับที่เจ้าของลงมาพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นให้กันรับชมเพิ่นติดตามไปยังไงจังไงครับผมก็จะได้คอมเมนต์เนาะ แต่ว่าผมขอย้ำนะครับเด้อข้อความหรืออีหยัง เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ย ผมสิพยายามตอบปั๊บทุกคอมเมนต์ครับอืมแต่ว่าอาทิตย์หน้าที่เร็วจังไงผมกับสิพิมพ์บัดกูหมองครับบ่แม่นว่า เอฟ ซีพิมพ์มาแสดงความคิดเห็นมานี่
อะไร ไหน
ผมบ่ตอบเด้อครับ ผมกะขายหมูเนาะยังมาแรงตอนแรกมาผมจะไล่ตอบปั๊บทุกคอมเมนต์ครับผมดีอกดีใจที่พี่น้อง เอฟ ซี นะแสดงความคิดเห็นเข้ามาเฮียบอยอย่างง้นอย่างนี้ผมได้อ่านบัดทุกคอมเมนต์ครับเป็นยังไงก็โอ้ยผมขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้การติดตามรับชมผมมาตลอดนะครับเนาะเอา เป็นยังไงครับสวยกระบะก่อนสวยที่พี่น้อง เอฟ ซี มันก็
เออ
กินแล้วกินแล้วว่ามันก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ เอาส่องผมมันส่องเบาเนื้อหัวมอนแล้วครับเนาะเอา กินกระบะก่อนบอกหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเอาเบิ้งบุล่ะ
เอาเอา
กินจะคำคำดูท้ายก่อน
กินให้เพิ่นเบิ่งนะ
อืมอืมตัวของคอ เออ เอาพักดิกับม่วนได้บ่ อืม อืม เป็นยังไงกัน ฝากช่องเจ๊บอยหมูสดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องลุงป้าน้าอานะครับเด้อเดี๋ยวตอนนี้กันนอนหลับกันดีทุกคนเนาะพี่น้องเนาะมือแรงนี่ ผู้ใดก็ นอนหลับไม่ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับเด้ออ้าวสาธุอ่ะขอบคุณครับ